คอตเตริกวอซแอนด์ดรายบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญโอ้โหอ่ะโอ้บรรยากาศ บรรยากาศร้าน สวยงาม โอ้ลูกค้ามาใช้บริการ โอ้โหไฮโซ มาก ๆ บรรยากาศ เออ ไฟสวยนะเนาะโอ้ย
อ้าว เขาติดแน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้ยพอดีเพิ่งรู้ว่าหยอดเหรียญก็ใช้เหรียญเขาอะเนาะไม่ใช่เหรียญเจ้าของ
เหรียญเหรียญเขาด้วยเหรียญเหรียญเหรียญเราก็ได้เหรียญติดก็ได้เพราะมัน
เหรอ
เหรียญใครก็ได้
รูปแบบยังไงหาอธิบายอ่ะเดี๋ยวแนะนำลูกค้ามา
คือพี่มันบอกวิธีผมแล้ว
แล้วจะ
คน บางคนมาถามผมผมจะหยอดผิดแต่กด
ไม่ไม่เนี่ยตรงเนี้ยเขามีเนี่ยเลย
จักโล เอาวิธีการ
จะ มีวิธีใช้เลยเนี่ย ตู้สิบโลสี่สิบบาท เราต้องหยอดเหรียญไปตรงนั้น
อ๋อ
แล้วก็มีเขามีวิธีทำให้หมดเลย
อ๋อเหรอโอ้
เนี่ยถ้าอ่านถ้าอ่านอะคนอ่านก็จะรู้แหละ
ไอเราก็ใจเหรียญเจ้าของเอานี่เพิ่งรู้ว่าใจเหรียญอ๋อมัน
เหรียญติดของเราด้วยเหรียญเหรียญเหรียญติดของเขาก็ได้
อ๋อเหรออ๋อเหรียญเจ้าของได้ด้วยเลย
ถ้า ถ้า ได้ถ้าเราไม่มีเหรียญเราก็มาแลกตรงนี้
เหรียญจริงก็ได้แต่เมื่อ
อ๋อ
ตู้แรก
คืนนี้เหรียญมันหมดมั้ง
แลกเหรียญ อ๋อ
นะ
เมื่อคืนเนี้ยมีคนเก็บ
น้ำยาอ๋อน้ำน้ำยา
เหรียญของบริษัทไปสี่ห้าเหรียญแล้ว
น้ำยาออโต้เลยน้ำยานี่เลือกได้เลยเนาะ
ใช่น้ำยานี่เราก็กดตรงนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็หยอดเหรียญไปเราจะเอาน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มสีอะไรเราก็กดไปก็จะไหลลงมาตรงนี้ห้าบาท
โอ้ว่ะ โอเค น้ำยาห้าบาท
กดมันต้องตามตามที่สอนไงผมผมผม
อ่า
โอเค
ใส่เสร็จไม่กดข้างล่างแต่ข้างล่างผมชนผมจะปิดเละ
เลือก เอออ๋อเป็นไซส์เลยไซส์
อ๋อเมื่อคืนก็ได้เหรียญนี่ไป
ไซส์
แต่ก็กลับมาก็มาแลกได้
บอกเขาแล้ว
โอเค
แลกกลับคืนได้บอกเขา
บอก
หาบอกเขาเลยว่า
บอกไว้ว่า
อ่า
เออสีแดงนี่คือสิบห้าโล
ไม่ใช่ อันนี้คือตู้อบค่ะ
อ๋อ นี่อบเนาะอ๋อสีแดงอบ
อันนู้นคือซักเสร็จเรียบร้อย อันนี้มีตั้งแต่สิบเจ็ดสิบสามสิบโล
อ๋อ
แต่พอเสร็จพอเราซักเสร็จแล้วเราก็มาอบตรงนี้
ไซส์ไซส์ โอเค อันนี้ตู้ซัก
อบคือแห้งเลย
ตู้ซัก สีแดงอบเนาะ สีแดงอบ
จ้ะ แห้ง
โอ้เดี๋ยวขั้นตอนอยู่นี่เนาะขั้นตอนเอ้าดูขั้นตอนหน่อย
จ้ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเนี่ยอย่างเงี้ยพี่
เอออ่ะมา
อย่างเงี้ย
ทำคลิปอยู่เนี่ย โอเคอ่ะ
อ่าสมมติว่านี่เราเราหยอดตู้นี้
โอเค อ่ะหยอดตู้นี้ อ่ะสมมติ อ่ะ
อ่าตู้นี้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวได้ทำให้ดูเดี๋ยวเอาของแฟนนี่ซักเลยมา
อ้า ว โอเค โอเค วิธีการ โอเค
มันมีน้ำร้อนมีน้ำร้อน น้ำเย็น
เอาเลย
แล้วแต่ราคามันอ่ะ
โอเคอธิบายเข้าใจไหม
เออเอาเอาเอา
ผมอธิบายให้ได้นะ
เออ
เอาเอาเอามีทำคลิปอยู่ เอาอธิบาย
มันมี
นี่ครับ
นี่
โอเค
ถ้ามันจะมีสมมติว่าคุณจะเอาลูกผ้ามาใส่ใช่ไหมครับ
โอเค
พี่ก็จะสามารถเลือกได้ว่าน้ำปกติ
อ๋
หรือจะเอาน้ำอุ่น หรือจะเอาน้ำร้อนนะครับ
น้ำอุ่น โอเค น้ำอุ่นน้ำร้อน
สมมติว่าอ่าพี่จะดูนี่ครับ
โอเคอ้าวนี่ขั้นตอนขั้นตอน
อ่า นี่คือราคาเครื่องครับสิบโล น้ำเย็นจะเป็นสี่สิบบาท
โอเค โอเค
เย็นก่อนเย็น
น้ำอุ่นห้าสิบบาท
โอเค
น้ำร้อนจะเป็นหกสิบบาท
โอ้
ถ้าเกิดว่าพี่เอาสามสิบไปสิบสามโล
สิบสามโล
ก็จะเป็นห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
ห้าสิบบาท เรื่องน้ำอุ่นแล้วแต่ใช่ไหม
อ๋อ คือถ้าเกิดสมมติว่าพี่อยากฆ่าเชื้อโรคในผ้าด้วย
อ๋อ โอเคโอเค
ก็จะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำร้อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดผ้าของเด็กจะเป็นแนะนำให้เป็นน้ำอุ่น
อ๋อ น้ำอุ่น น้ำอุ่นโอเค
ถ้าครับถ้าผ้าเหมือนพนักงานธรรมดาของเราใส่ทั่วไปเป็นน้ำเย็น
โอเคโอเค
แต่ว่าที่ผมเอาผ้าน้ำมาซักจะเป็นพวกเหมือนผ้าเสื้อวอร์มเรา
อ๋อ
เวลาเราออกกำลังกายมาเหงื่อมันออกเนี่ยครับนานๆแล้วเราก็ผ้าผ้าปูที่นอนแล้วผมใช้น้ำร้อน
โอเค โอเคโอเคโอเค
ใช้เครื่องใหญ่เพราะว่าผมซักเยอะ
อ๋อจำนวนจำนวนอ่ะจำนวนจำนวนอบอ๋อนี่ไปตรงอบไปตรงอบจำนวนซัก
ก็จะเป็นแปดสิบบาท อันนี้คือนี่คือจำนวนซัก แล้วก็ผ้าที่ถนอมผ้า
น้ำเย็น ผ้าน้อยน้ำอุ่น
แล้วก็นี่เป็นเครื่องอบ เครื่องอบจะเป็นสี่สิบบาทต่อที่สิบสี่นาที
อืม
ถ้าพี่คิดว่าผ้าพี่เป็นผ้านวมมันผ้าที่มันผืนใหญ่อบสี่สิบสี่ยี่สิบสี่นาทีนี่ไม่พอ
เออเออ อ๋อ
พี่ก็เพิ่มอีกสิบบาท
ถ้าอ๋อโอเค
ต่อหกนาที
โอ
ยาซัก
้
ครับแล้วก็สามารถเลือกอุณหภูมิตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
โอเค โอเคเอาเร็วอุณหภูมิที่เครื่องหน่อย
ตรงเครื่องนี้ อ่าใช่ครับมันจะมีอุณหภูมิที่เครื่อง
นี่นี่โอ้โห หนุ่มน้อยก็แนะนำเราเนี่ยอืม
นี่
ใช่ใช่อันนี้เซลล์
เอาเอาเอา
โอเค
อ่าอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้สมมติว่าเราทำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็กดไป
โอเคเอากดน้ำยาปรับผ้านุ่ม
สองสีเลย
เอาสองสี
อ่า
เอ้ย auto งั้นเลยเนี่ย โอ้โห
ได้เสร็จแล้วเราก็หยิบออกมา มันถุงห้าบาท
อ่าใส่เหรียญสิบไป
ตรง
แต่อันนี้ต้องใส่สิบจริง
สามารถเลือกได้
อ๋อ มุมนี้ต้องใส่เหรียญจริง
อ่าอันนี้ใส่เหรียญของโอเพนของนี่บริษัทนี้ได้
อ๋อ เอาถ้าเขาไม่มีไม่ไม่ไม่มีเหรียญนะถือแบงค์มาอ๋อ
ไม่มีก็แลก
อ่ะ
แลก
แลกได้
ก็ใส่ในนี้เลย แล้วเหรียญมันก็จะไหลออกมาตรงนี้
อ๋ออันนี้คือตรงนี้คือแลกแลกเหรียญแลกเหรียญ
แลกเหรียญ
อ่าใช่พี่ครับดูตรงก่อนเลย
โอ้โหเอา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 มามามาตรงอบตรงอบนี่เนี่ยนมรอนมรอเดี๋ยวอยู่ช่องป๋าจออินดี้อ่ะ
อ่าต้องอบครับ ก็นี่นะ ต้องอบนะครับ จะเป็น
เออ
พี่ก็เลือกว่าพี่เอา
หัว
อ่ะ
อุณหภูมิต่ำ
อ่ะ
แต่ไม่ได้
อุณหภูมิ
ไม่แต่ถ้า
ร้อน
ร้อน
คนไหนซักไม่เป็นน่ะให้
แล้วก็ยังร้อนมาก
ร้อนมาก
ฝากไว้ตรงนี้แล้ว
ถ้าเอาค่าเราเยอะเราเอาร้อนมากไปเลยครับฆ่าเชื้อโรค
ร้อนมาก
แล้วพอ
เนี่ยนะเขียนเบอร์โทรผู้ชายป่ะ
ร้อนมากก็เราก็ใส่ตังค์นะที่ใส่ตังค์พี่ดูนะฮะ
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ยี่สิบสี่ยี่
นู่นน่ะเออถ้าเขียนเขียนไปฝาก
ยี่สิบสี่นาทีสี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับขั้นต่ำ
สี่สิบบาทแล้วถ้า รีบเพิ่มมันก็ได้หกนาทีเพิ่มอีก
อ่าผมเพิ่มไปผมเพิ่มไปสิบบาทเป็นเพราะว่ามันเป็นสามสิบนาที
ยังไงอ่ะ
ถามความรู้นะ
เท่าไหร่
อ่าครับผม
ไม่ได้ตากแดดหกแห้งอย่างนี้เราเชื่อมั่นเรื่องของฆ่าเชื้อเรื่องของเอ่อ safety อะไรเรื่องเชื้อเนี่ย
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
คือตั้งแต่เอามามาเนี่ยมันก็
ฆ่าเชื้อ เออ
ถ้าผมอุ่นดีแล้วก็เรียบแล้วก็ผ้ามันนิ่มมากขึ้นมันดีกว่าตากแดด
อืม หอมด้วยนะ หอมด้วย
หอมด้วย เพราะว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าเอาในเรื่องของละแวกคอนโดนี้อะ
อืมอืมอืม
สมมติว่าเราเป็นคอนโดพื้นที่เราไม่สามารถตากผ้าได้มัน
เออ โอ้
ผ้านวมเนี้ยห้าเมตร อ่าเราสามารถมาใช้เครื่องเขาได้ชั่วโมงเดียว
โอเค
พรุ่งนี้ต้องลาออกงานเลยนะ
รับรับตังค์กันหน่อยรับตังค์กันหน่อย
เออ
รับอ่าหยอกหยอก
present ได้ดีมากเลยเนี่ย โอ้ย นี่นี่จ้องป่าจ้อยนี่เดี๋ยว
นี่เพราะ
ไม่ได้ยินนะ
เปิดคลิปอืม
ว่าถ้าเกิดว่าพี่แถวนี้นักเรียนหออย่างเงี้ยทำงานกันนะทำงาน
โรงเรียนขอใช้ทั้งคลอง
เออก็ไม่สามารถที่มามานี่ได้เพราะว่าเราต้องมาใช้เครื่องเขาสะดวกในชั่วโมงเดียว
สะดวกสะดวกว่าเราซื้อเวลาของของของเรื่องของความสะดวกเนาะ
ความสะดวกใช่ครับ แล้วก็
กับการ
นี่พี่มาดูเลยกำลังซักเนี่ย
กับการหยอดเหรียญจัดอ้าวเอาไปดูวิธีการซักจริงเลยอ่ะ
เออนี่เขามีเขา เราเปิดฝาสีดำนี้ขึ้นมา
อ่ะเปิดฝาสีดำอ่ะโอเค
ซ้ายมือเราจะเป็นน้ำยาซัก
โอเค
ขวามือจะเป็นปรับผ้านุ่ม
นะเซลลเซลลดีไหม
ซ้ายมือน้ำยาซัก
ขวามือปรับผ้านุ่ม
ขวามือปรับยาผ้านุ่มโอเค
ล้างออกว่ามันเซลลไหม
เทใส่ไปเลยแล้ว
เทใส่ไปเลย
เทใส่ไปเลย
ล้างออกว่า
ก่อน
โอเค
เป็นเซลล
ก่อนจะสตาร์ทใส่ผ้าแล้วก็
ก่อนจะซักใส่เครื่องให้เราก่อนเพราะมันอัตโนมัติ
สรุปแล้วคือใส่ผ้าไปก่อนแล้วน้ำยาทีหลัง
แต่ ใช่ ใช่ใช่ แล้วถ้าหยอดเหรียญไปแล้วกดสตาร์ทไปแล้วห้ามเปิดเติมน้ำยาหรืออะไร
อ๋อ
เครื่องมันอัตโนมัติ
อ๋อมันมันมีขั้นตอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ มีขั้นมันมีขั้นตอนอยู่แล้วเนี่ยเสร็จแล้วพี่ก็กดเนี่ย
ที่ฝา เอาอย่างเงี้ยโอเค
ใส่สตางค์ลงไป อันนี้
เมื่อกี้ตามโลใช่ไหมเมื่อกี้กี่โลพี่นี่ใส่ไป
ได้สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโลนี่เท่าไหร่นะกี่เหรียญนะ
หกสิบบาทค่ะ
โอเคใส่ไปหกสิบ
เพราะเรากดน้ำธรรมดา อันนี้เราก็กดน้ำธรรมดา
กดน้ำ
กดน้ำธรรมดาเสร็จ ปกติเราไม่ใช่น้ำอุ่นน้ำร้อน
โอเค
แล้วก็เนี่ยกดสตาร์ทไปเลย
คือน้ำปกติแล้วก็กดสตาร์ท
กดเริ่ม กดสตาร์ทใช้ได้เลย
สตาร์ทแล้วก็นั่งรอ
นั่งรอ
เวลามันจะบอกถ้านับถอยหลังไปเลย
เนี่ยเหลือยี่หกยี่หกนาที
ถถามนิดนึงตอนนี้ถามนิดนึงนะมีมีช่องเดี๋ยวช่องป๋าจ๊อดเอ่อตอนนี้หลาย ๆ คนเนี่ยต้องมาอ่านไอ้วิธีการทีนี้พี่สองคนมาคอย support ก่อนนะ ให้ลูกค้าเขาชำนาญใช่ไหมหลังจากนี้
ปกติลูกชายจะมาตอนเช้าครึ่งวันบ่ายๆถึงจะกลับพอดีเขาเมียเขาใกล้จะคลอดลูก
เออเออ เออเออ คิดว่าหลาย ๆ คนใช้ครั้งแรกครั้งที่สองไม่ต้องสอนกันแล้วเนาะครั้งครั้งแรกอะ
ใช่เพราะว่าหนูเปิดซักฟรีมาห้าวันแล้วอันนี้คือหกเจ็ดแปดแล้ว
ใช่ไหม หลายคนก็ทำเป็นแล้ว
เป็นหมดแล้ว
อย่างน้องนี่นี่น้องก็เป็นแล้วเนี่ยมาขาประจำขาประจำขั้นตอนนะ
อ่านี่ก็ทำงานซักแล้ว ใช่เพราะว่าเรามีขั้นตอน ขั้นตอนเสร็จแล้ว อันเนี้ยมันทำง่าย เราก็อ่านดิเนี่ย
โอ้
น้ำยาเข้าเครื่องเสร็จแล้วใส่น้ำยา
โอเค เอา
เลือกอุณหภูมิแล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็กดสตาร์ทเนี่ยเห็นไหมเราจะมีการขั้นตอน ทุกคนต้องมาอ่าน ถ้าเราไม่เป็นอ่ะ
ถ้าเต็มที่ห้าโลก็ต้องไปนู่นนะ ไปสิบสิบนาที
ไปไปนู่นค่ะ
ต่ำต่ำกว่า สมมติห้าเจ็ดโลก็ไปนู่นนะสิบขึ้นก็ไล่มา
จ้ะ แล้วแต่เราพลาดเราเยอะเราน้อย
ตู้หนึ่งตู้สามสิบโลสิบโลสองตู้สิบสามสิบสามสองตู้ แล้วก็มาสิบเจ็ด
อืม ใช่
นี่ผมนี่
เป็นบอกปริมาณผ้า
โอเค โอ้
อย่าให้เกินนี้
เอ้ยสีมันโชว์สวยไงนั่งดูสีกันนะโอ้นั่งดูสี
ถ้าผมเอามาซักไปอีกรอบเลยพี่เที่ยว
ชอบ
แล้วอย่างหนึ่งนะผมผมจะให้ข้อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งนะอ่ะสมมติว่าพี่ตักพี่เคยซักผ้าไหม
อ่าอ่า ตากผ้าอยู่แล้ว
ผ้าผ้าผ้าแบบว่าผ้าห่มเวลาพี่ตากแดดนานๆนึกสมมติพี่ตากแดดนาน
เออเออ
มันจะมีกลิ่นเหมือนกับไม่ไหม้
เออใช่ใช่ไหม
แต่อันนี้ถ้าพี่อบเครื่องนี้กลิ่นไหม้นั้นจะไม่มีและจะหอมตลอดอ่ะเชื่อผมเชื่อผม
เออเออ มันใช้
แล้วนิ่มแล้วนิ่ม
นิ่มนิ่มนิ่มด้วยฆ่าเชื้อโรคด้วยเออดีดีดี
มัน มันใช้ความร้อนที่ร้อนมากนะอบจนแห้งเลยนะ
ใช่ใช่ อบจนแห้งเลยใช่
อ่ะอยู่ตรงสุวินทวงศ์หมู่บ้านสานฝันนะฮะอืมบรรยากาศโอ้โหไม่ธรรมดาสวยงาม โอเค เรียนรู้การวิธีการของเครื่องซักผ้าขอบคุณน้องๆ พี่ๆ ที่ present ให้เพื่อนๆฟังในช่องป๋าจอร์จอินดี้ขอบคุณครับ。